I feel so alive. I got a fresh cut in the denims, all these sexy jeans in my section, and if a nigga wanna run up, boy get done up by the contestant. Damn, slide into your D Ms in the P M.
ครับผมวันอื่นเลยก็ต้องกราบสวัสดีวัยรุ่นไทยเชื้อสายดาวอังคารกันด้วยนะครับผมวันนี้เข้ามีผม Harry Channel กันเหมือนเดิมนะคุณผู้ชมมาครับผมวันนี้ก็มาลุยในค่าย พี จี เหมือนเดิมครับผมวันนี้เข้ามาอยู่กันในเกมใหม่ครับผมเออเกม Shadow นะคุณผู้ชมเออก่อนอื่นต้องบอกไว้ก่อนเลยไม่แนะนำให้ทำตามรับชมเพื่อความสนุกและความบันเทิงของท่านเท่านั้นเด้อครับเด้อจัดไปเด้อครับผมมาไม่เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับผม
Okay.
เดี๋ยวเราจะมาลุยกันเลยดีกว่าไปขออนุญาตเลิก bet แป๊บคุณผู้ชม ลุยครับผมเออ ลุยอย่างเดียววันนี้คุณผู้ชมก็ใครที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมอ่านคำเตือนกันด้วยนะครับผม ก็ไม่นะไม่ทำตามนะคุณผู้ชม สวยผมโอ้โหช็อตแรกเปิดมาถือว่าสวยไปะลุยกันต่อ ตามล่า scatter ครับผมวันนี้ไม่รู้จะเข้าหรือเปล่าอาจจะโอ้โหอะไรวะเนี่ยพูดไม่ทันขาดคำเลยคุณผู้ชม scatter เรียบร้อยครับผมโอ้โห เลยจะเชื่อพูดอยู่แมปแมปมาตามล่า scatter เอ้ยมาว่ะเอาว่ะเกมใหม่มาว่ะ ลุยครับผม จะมีอะไรตื่นเต้นตื่นเต้นให้ชมหรือเปล่าคุณผู้ชมสวยครับผมไหลไปเอโอ้โหเอขาดแถวสามไม่เป็นไรคุณผู้ชม โอ้โหเฮ้ยอย่างเงียบดิ โอ้โหเฮ้ย scatter มาทั้งทีเอางี้เลยเหรอ เรียบร้อยนะแบบนี้เรียบร้อยนะคุณผู้ชม โอ้โหน้ำตาจีไหล เดี๋ยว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  เฮ้ยเอาจริงดิ เรียบร้อยว่ะอุ้ยมาดิครับก็มาดิครับไหลหน่อยสวยมาเอมาแถวแรกเอ เอแถวแรกดิโอ้ยเรียบร้อยครับผมไม่เป็นไรคุณผู้ชม ลุยต่อครับผม ไม่มีอะไรมากลุยต่ออย่างเดียวมา เดี๋ยวได้รู้จัก อัพเลยดีกว่ามั้งคุณผู้ชม เอ้ยไปเดี๋ยวขอจัด feature เลยทั้งนั้นมาไม่ต้องอะไรยุ่งยากละคุณผู้ชม หมด feature เลยดีกว่ามา ให้มันรู้ไปเลยว่าไผ่เป็นไผ่ เออลุยฮะ มาผมไม่ต้องลุ้นยังไงก็มา scatter เออ เอางี้เลยดีกว่าง่ายดีคุณผู้ชม โอ้โหแล้วไม่มาสักสี่ตัวหรอลูกพี่ เออ ไปครับผมลุย ก็มาดิครับก็มาดิครับอึ๊บเออสวยเอมาแถวสามสวยดิโอ้โหสั่งได้ดังใจอย่างนี้เคต่อเรียบร้อยอุ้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 ยถ้าไหลต่อนะคุณผู้ชมบอกเลยบันเทิงครับผม โหแต่ไม่เป็นไรหวานเจี๊ยบไปเดช็อตนี้โหแล้วถ้าไหลต่อเมื่อกี้บอกเลยบันเทิงอะเออ ไหลดิสวยมาคุณผู้ชมทีผมบ้างละทีผมบ้างละ เดี๋ยวได้รู้จักครับผมใครที่อยากดูเกมไหนเป็นพิเศษก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้ที่ใต้คลิปนี้นะครับผมเออ ก็เอ้าแล้ว scatter เข้าซ้อนเรียบร้อยผมเพิ่มมาอีกสิบหมุนจัดไป เอาเรื่องเอาเรื่องเอาเรื่องไหลไปไหลไปคุณผู้ชม โอ้โห กล้ามาดีครับ บอกเลยมันต้องสุด ต้อนรับน้องใหม่ซะหน่อยเออวันนี้ก็ถือโอกาสต้อนรับน้องใหม่ซะหน่อย เออแต่อย่าเพิ่งเงียบดิแต่ตอนนี้อย่าเพิ่งเงียบดิ ไม่ดีนะมันไม่ดีนะแบบนี้ แบบนี้มันไม่ดีนะลูกพี่ เชื่อผม เฮ้ยอย่าเพิ่ง what อะไรวะเนี่ย โอ้โหเรียบร้อยแน่ครับผมแบบนี้เป็นแบบนี้เรียบร้อยแน่ โอ้โห ชัดเจนเลยว่ะพี่จ๋า เกินปุยมุ้ยอ่ะเกินปุยมุ้ย โอ้โห ไม่เป็นไรคุณผู้ชมลุยต่อครับผม ในเมื่อเกมยังไม่จบครับผมเอออย่าไปหยอง อย่าไปหยองสวยมาเอาจริงละเอาจริงละคุณผู้ชมเอาจริงละไหลไปดิเออมา scatter สักทีเถอะวะ scatter สักทีเถอะวะขอถือว่าพี่ขอเอ้ย เฮ้ยมาต้องมาต้องมาแล้วป่ะต้องมาแล้วป่ะฮึบฮึบเอ้ยจะโหเรียบร้อยคุณผู้ชมไม่มาว่ะแต่ไม่เป็นไรครับผมโอ้โหแค่นี้ก็ไหลโหดละ โอ้เอาไงต่อดีวะเนี่ยเอาซะผมแบบไม่กล้าไปต่อเลย scatter เข้าอย่างเท่ครับผมโอ้โห เอาเป็นว่าไม่ไปต่อดีกว่าคุณผู้ชมพอแค่นี้ครับผมเออเอาแค่แบบพอหอมปากหอมคอถือว่าต้อนรับน้องใหม่แล้วกันเนาะเออไปคุณผู้ชมแยกย้ายดีกว่าสำหรับวันนี้ ก็พอแค่นี้ครับผมไว้เจอกับผมในเกมหน้า สำหรับคลิปนี้ผมขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีครับ